ตอนนี้ครูติ๋วก็กำลัง ไหว้พระก่อนนอนด้วยนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าเรากินยาดิแต่ก็ไหว้พระก่อนนอนทุกวัน ก็มี FC หลายๆคนแนะนำมาให้ไหว้พระนะครับ จริงๆปกติครูติ๋วก็ไหว้พระนะครับ ทุกวันเด้อนะครับทุกคน บางทีเราก็แบบว่าไม่ได้ถ่ายให้เห็นนะครับ วันนี้เมย์ก็เลยถ่ายให้ทุกคนเห็นเลย นะครับ ผ้าปูก็เขียว ที่นอนก็เขียวเพิ่นหนาวได้เปิดแอร์ หนาว นั่งสมาธิพร้อมนะ เมย์ก็จะเตรียมยาให้ครูติ๋วกินครับ หลังจากไหว้ พระเสร็จแล้วครับก็นอนนะครับ แต่ว่า ยังนอนไม่ได้ ต้องกินยา กินยาตรงเวลาเด้ กินยาก่อนนอนไม่ใช่ยา นี่ ยาเม็ดสีเหลืองๆ ไปกินยา กินหรือไม่กิน กินยา
นอนแล้ว
นอนเลย มันกินไม่ได้
ไม่
ต้องกินตามหมอสั่งนะ
ไม่
อ้าปาก
ไม่ว่าไม่ก่อน
เคี่ยวเลยไหมยำได้มั้ยเนี่ย
บ้ามันขม
ผมมีสั่งดิลองมึงเคยกินหรือเปล่า ยังไม่เคยกินหรือว่าขมเลยไหม
อันนี้เพราะว่ามันเหมือนยาแก้วินรถอ่ะ
เหมือนยาแก้แพ้ละ
อืม
เม็ดสีเหลืองๆ
อืม อืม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  ก่อน
ไม่ยำยำมันเนี่ย กินยาแล้วนี่ นะ
มาแล้ว
ผมมีสั่งเนี่ยมันไหลลงคอ
เราสรุปเลย กินแล้ววินเลยยาแก้วิน
เบียร์กินยาแก้ไอไหมเป็นข้อแห้งๆ <coughs> เป็นปากแห้งๆไหม
ต้องกินน้ำเยอะๆปะ
ยาแก้ไอทุกคน
ต้องกินน้ำเยอะ
แต่ก็ดีขึ้นแล้วทุกคน กิน
ๆเออแต่ก็ไม่เห็นไอบ่อยเลย
กินไปละ ต้องเขาเบียร์กินแต่โดนให้เศร้าอันนี้ <coughs> คิดว่าไม่เศร้าเองไหมประมาณ
ป้า
4-5 มื้อละ ก็เลย
แนวเอ้ย
แต่ว่ากินอะไรก็ดีกันเลย มื้ออื่นไหนที่ดีกว่าเก่า แต่ถ้าให้ดีหน่อยก็คือกินแล้วก็นอนพักผ่อนอย่างเดียวบ่เว้าบ่หยังเซาไว
แมน ก็เหมือนมารักษาการไอ
อืม
มาดูแลเบบีกับมามี
อื้อหือ ไอพร้อมไหม
ป้ามาอ่านหรือยังอ่ะว่างๆก็อ่านคู่มือนะ
มันเป็นแห้งๆ
คู่มือของมามี
นะอ่าน คู่มือการเลี้ยงลูกไปเบิ่งใน YouTube ก็ได้อ่านเปิดดู การเลี้ยงลูกการดูแลลูกเปิดใน YouTube ก็ต้องอ่านเบิ่งสบายเข้าใจง่ายพร้อมมีรูปให้เบิ่งพร้อม
อืม
การดูแลลูกทำยังไง แต่โตไวๆนะลูกนะ แล้วก็โตละ
ได้ทำเป็นอ่ะ เพื่อนอะมือหนักแล้วจะไปจับลูกทีตัวเขียวเลยนะ
ก็จะไม่ค่อยนะลูกเนาะ <coughs> ไปค่อยๆอุ้ม ไปป้อนนมลูกเองเนาะ
อืมจริงนะ
ให้นมเบียร์เนี่ยให้ลูกกินให้ลูก
ไม่ได้นมเพื่อนไม่มีน้ำ
มา
ลูกจะท้องอืด
ลูกกำลัง ท้องกำลังป่งท้องกำลังใหญ่ อันนี้2 เดือนเนาะ 2 เดือนครึ่ง
อุ้ยมันตัวเท่าแค่นี้นะนี่นี่
มา แต่กล้องก็เห็นชัดนะเนาะ
โอ้ยเขาขยาย
มา
อืมลูกเจ้าละตัวเท่าผลเชอรี่อ่ะตอนนี้
มา กระฟู่ไว้พุ่นนะ
อวดลูกอีกแล้ว
นะคุณ
ไม่ใครโทรมาปะโทรศัพท์เขาปะ
อืมใส่อะ
มีกระเป๋าเขาปะ
แม่โทรมา
ผู้ใดมาเรียกโอ้ย
น้องสาวเจ้า
อะไรเต็มๆอืม
นี่ กำลังโตเห็นบ่
มีอะไร เออเออ อืม
แต่ตัวน้อยๆเนาะ กำลังนอนอยู่เนาะนอนบ่
นอน
กำลังนอนอยู่ใน กลมๆหม่องโล่งๆนี่ครับ กำลังนอนอยู่
<coughs>
ก็ วันที่15นะเราจะไปเจอกันอีกทีนึง ตัวน้อยๆเองเนาะ แต่ก็เจอตัวแล้วนะครับ ใหญ่ขึ้นอีกนิดเดียว ในที่อันนี้ที่อันนี้นะครับ ตัวหนังสือหมอสวยเนาะ หนังสือหมอ สวยอยู่ อ่ะ เดี๋ยวก็เอาไว้ดู
แมวดูลูกหน่อย ลูกหน่อย ลูกหน่อย
อ่ะ ทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ